ภาพคู่เจมส์จิและโบเมลดาค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ สำหรับคู่นี้เนี่ยเขาเคมีเข้ากันมากๆ ล่าสุดสาวโบเองยังมีผลงานต่อเนื่องค่ะ กับเรื่องอโยธยา มหาละลวย ประกบคู่กันพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะ โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้หนุ่มเจมส์เองมาในลุคสุดเท่เป็นซามูไรญี่ปุ่นค่ะ แหม่ทางด้านสาวโบเองไม่ธรรมดานะคะ ก็มาในชุดของหญิงสาวชาวอโยธยา พร้อมทั้งยังมีหนุ่มเกรทเองที่มารับบทเป็นเพื่อนสนิทกับหนุ่มเจมส์ด้วย ซึ่งอโยธยามหาละรวยภาพยนตร์รักสายมูสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ชวนให้หลงไหลไปกับเรื่องราวที่เวทมนต์คาถา ต้องบอกว่าหลังจากที่ออกโปสเตอร์ออกมาเนี่ยโอ้โหแฟนคลับให้ความสนใจอย่างมาก ยังไงเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ แต่บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องสนุกมากๆแน่นอนละค่ะ